สวัสดีครับผมน้ำหมู D-bug Computer นะครับวันนี้ก็เอาเครื่องมาให้ดูกันและสำหรับเครื่องนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณน๊อตนะครับผมจากการญจนบุรีนะทัก inbox Facebook เข้ามานะครับสั่งให้เราประกอบคอมในงบ 90,000 ต้นๆให้นะพร้อม cap ตัว reference ที่จากทางเรานะครับซึ่งเคยมีผลงานลงไว้แล้วนะสำหรับหน้าตาเครื่องประมาณนี้ทักเข้ามาอยากได้หน้าตาเครื่องประมาณนี้แต่ในสเปคที่ใหม่ขึ้นในยุคปัจจุบันจัดให้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนที่อยู่ด้านหลังผมนี้แล้วนะมาดูสเปคกันนิดนึงนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ CPU Ryzen 9 7900X เป็นซีรีส์ใหม่จากทาง AMD เปลี่ยนซ็อกเก็ตเป็น AM5 เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเมนบอร์ดก็ต้องเลือกใช้เป็น AM5 เช่นกันเมนบอร์ดในเครื่องนี้เลือกใช้เป็นแบรนด์ Aorus B650 Elite AX นะครับบอร์ดตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวเป็นแบบ AX มาดูในส่วนของการ์ดจอทางเรานะครับมี Gigabyte นะครับผม RTX 3070 Ti นะครับเป็นรุ่น Vision นะครับ Gigabyte ที่ต่อท้ายด้วย Vision เนี่ยทุกตัวจะเป็นการ์ดในธีมสีขาวนะครับผมตัวการ์ดจะเป็นขาวติดกับ silver นะซึ่งจะคุมโทนตัวเครื่องเนี่ยที่เน้นธีมขาวได้ดีมากนะสำหรับ Gigabyte Vision ตัวนี้นะครับใครที่สนใจประกอบเครื่องโทนสีขาวนะการ์ดจอ Gigabyte รุ่น Vision เรายังมีจำหน่ายอยู่นะครับที่ D-bug Computer ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับจุดถัดมาในเรื่องของ RAM และ Storage Corsair เป็น Vengeance DDR5 RGB ตัวนี้เป็นสีขาวนะมีไฟ RGB สามารถปรับได้นะครับใส่ขนาด32 จิกนะในบัส 5,600 เมกะเฮิรตซ์ก็เลือกตัวนี้ให้นะในความแรงในสเปคราคาประมาณ 90,000 กว่าบาทส่วน Storage นะครับ1ตัวใช้ในสเปคนี้เป็น Samsung นะครับ Samsung 980 1 TB นะครับเป็น M.2 NVMe ตัวเคสด้านหลังผมที่เห็นอยู่นี้เป็นเคส NZXT H510 Flow นะครับเป็นซีรีส์ Black and White เนี่ยครับเดี๋ยวจะ insert ตัวเคสให้ดูกันอีกทีละกันนะครับเป็นรุ่น H510 Flow นะครับจาก NZXT นะค่อนข้างสวยงามมากนะสำหรับเคส NZXT ตัวนี้เรียบหรูเหมือนเดิมแน่นอนนะส่วน Liquid Cooling นะครับ1ตัวในสเปคนี้เลือกใช้เป็น NZXT Kraken X63 RGB นะครับ X63 RGB และเป็นรุ่นที่เป็นสีขาวนะสำหรับตัวชุดน้ำรุ่นนี้บางท่านอาจคุ้นเคย X63 มันอยู่แล้วนะครับแต่ซีรีส์ที่มีคำว่า RGB เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็คือพัดลมที่แถมมากับตัวชุด Liquid Cooling ตัวนี้นะครับแถมเป็นพัดลม RGB มาให้เลยนะก็สวยงามแน่นอนครับสำหรับ NZXT แล้วก็ในเรื่องของการcompatible กับเคสของ NZXT โดยตรงด้วยเนี่ยด้านหน้าเนี่ยสามารถวางพัดลมรุ่นนี้ได้เลยนะครับขนาด 280 มิลลิเมตร X63 นะครับส่วนด้านหลังเคสถ้าสังเกตจากด้านหลังผมเนี่ยจะเห็นว่า ตัวพัดลมวิบๆอยู่ด้านหลังตรงนั้นนะครับ เลือกใช้เป็นพัดลมจากแบรนด์ NZ เช่นกัน ซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่ตัวนี้ NZXT F120 RGB นะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมแพ็ค3สีขาวนะครับ ซึ่งแถม controller มาด้วยนะครับในชุดเลย นะครับ ก็เติมพัดลมด้านบนด้านหลังเข้าไปในเคสนี้นะครับ ผมก็ปรับไฟได้สวยงามแน่นอนนะสำหรับพัดลม F120 RGB ไว้นะครับจาก NZXT Power ระดับ Corsair RM 850 ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะ 850 วัตต์ 80 พัทโกลนะครับ ตัวนี้สบายใจได้นะครับ ผมในสเปคเราดูวัตต์ให้แล้ว นะเพียงพอแน่นอนสำหรับ 850 วัตต์ 80 พัทโก ในเรื่องของสาย Slave Cable สายถักในเครื่องเน้นในเรื่องของธีมไว้ เพราะฉะนั้นสีขาวล้วนนะครับผมในจุดของ 24 pin นะครับ 24 pin ที่เมนบอร์ดและที่การ์ดจอนะครับเป็น8คูณ2เส้นนะครับผม8คูณ2เส้นเสียบเข้าที่การ์ดจอนะครับเพื่อคุมโทนในเครื่องนี้ให้ดูรูปลักษณ์สวยงามมากขึ้นสำหรับเครื่อง Black and White ตัวนี้นะครับในงบ 91,500 บาทนะครับลูกค้านะครับคุณนอตนะผมขอบคุณมากนะครับผมที่ให้เรา D-bug Computer นะครับจัดสเปคคิดธีมเครื่องให้เหมาะสมกับงบประมาณนะครับผมและฮาร์ดแวร์ที่เลือกลงไปในเคสแต่ละจุดต่างๆ ที่เหมาะสมจริงๆสำหรับเครื่องนี้ให้กับลูกค้า ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมกันครับผมสวัสดีครับ